นี่ตำน้ำพริกแล้วนะโหน้ำพริกกะปินะ น่าทานมาก กะปิเป็นกะปิใต้นะคะผม นี่หอม
นี่ต้องพัก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม ก็ห่างหายไปนานเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ลงมาไร่นะครับผมก็มาเก็บพริกจริงๆผมมาเก็บพริกแตงเนี่ยหลายวันแล้วเลยพี่ๆแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่างานในไร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ จะเก็บแตงอีกทีก็ตอนบ่ายนะครับผมวันนี้เลยก็มีน้องฟ้าใสมันด้วยนะครับผมน้องฟ้าใสก็น้องมีบุญนะ น้องมีบุญเนี่ยเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับผมก็ลงมาเที่ยวหานะป้าวาสนาเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะแต่มีบุญนะได้ขอกับป้าวาสนาลงมาแล้วนะครับผม นี่เด็กๆอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็มีพี่หญิงมาด้วยนะครับผม นี่พี่หญิงมาทางนี้มา เด็กๆมาทางนี้มา เดี๋ยวก็เรียกมาไม่ละไอ้ มือเรียก นี่ หล่อๆเลยนะน้องมีบุญสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ สวัสดี
นี่ น้องน้องฟ้าใสเนี่ยสวยขึ้นทุกวันเลยนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยน้องฟ้าใสเนี่ยก็เริ่มโตเป็นสาวนะครับผมนี่โตขึ้นเยอะเลยแล้วก็น้องมีบุญนะหล่อเลย
น้องหน้าตาดีมาก
น้องมีบุญ น้องมีบุญนี่ทายเองใช่ไหม
ครับ
โอ้เก่งมากไปเดี๋ยวเราไปเก็บพริกแล้วก็ทำกับข้าวกันนะวันนี้
ครับ
ตอนบ่ายเราไปเก็บแตงกันนะ
ครับ
ไป ครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมในช่วงเช้าเนี่ยก็ นี่นะจะลดแตงกันนะครับผมส่วนบ่ายๆเนี่ยก็จะเก็บแตงนะแปลงนี้เป็นแปลงของน้องเบสนะน้องเบสก็ ว่ายน้ำอยู่นะครับผมอยู่ฝั่งนู้นเลย น้องเบสกับน้องสานะ นี่ กำลังอ่ารดน้ำนะตอนบ่ายๆเนี่ยจะมีเก็บแตงอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ๆฝั่งนู้นก็จะเป็นของแม่ผมหน้าแบ่งครึ่งกัน <coughs> มีบุญ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
วันนี้จะมาเก็บผักให้แม่ด้วยใช่ไหม
ครับ
แน่ใจนะว่าขอแม่แล้ว
แน่ใจครับ
แล้วแม่เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
นี่เราก็มาเรามาตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นเราก็กลับใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งนะตอนเย็นๆอ่ะ
ครับ
จะเอาผักอะไรไปกินบ้างวันนี้
ผักบุ้งเอ้ย
<laughs> มีมีแค่พริกหยวกแล้วก็พริกแล้วก็มีแตงแล้วก็ตำลึงนะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บ พริกกันก่อนนะหรือว่าไปเก็บมะเขือกันก่อน ไปเก็บอะไรก่อนดี
มะเขือก่อนก็ได้ค่ะ
ไปมะเขือก่อนไปเดี๋ยวเราลุยทางนู้นกันเลย ฟ้าสาย เอ้ยอยู่ซิอะ น้องฟ้าสาย โอ้ดูน้องอะ เดี๋ยวดูน้องก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปเก็บเอ่อ มะเขือทำกับข้าวกัน ไป พี่เดน สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับก็เอาไม้วางก่อน สวัสดีครับ
มาเจงครับ
โอ้โห ดื้อมากคนนี้ดื้อมาก ใช่ สวัสดีจ้า โอเคเก่งมาก ไปเดี๋ยวเราไปเก็บเอ่อมะเขือกันนะมีบุญไป ไปกันเลยไหนมีบุญไหนลองดิไปกันเลย
ไปกันเลย
โอเคเก่งมาก แม่วัฒนันเนี่ยก็ถือกล้องนิ่งมากเลยนะตอนที่อยู่กับพี่เนี่ยก็แกเนี่ยเริ่มถ่ายวิดีโอได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะผม วันนี้แกเนี่ยไม่ได้ลงมาด้วยนะ นี่บรรยากาศในไร่นะ ห่างหายจากไร่ไปนานเลยครับพี่ๆ มามีบุญ ไปนำหน้าไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะมีบุญ ไหนไปกันต่อ ไป เราจะเก็บมะเขือกันก่อนนะครับพี่ๆก็จะผัดเผ็ดอ่า มะเขือใส่หมูนะแล้วก็จะมีพริก แล้วก็จะมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวเหนียวที่พี่หญิงใหญ่นะปลูกเองนะก็มาฝากพี่หญิงด้วยนะมีข้าวเหนียวดำแล้วก็มีงาดำนะคะผมเดี๋ยวผมกลับไปที่ไร่กระต๊อบนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูนะคะผม ตอนนี้เราก็เก็บผักได้สองชนิดแล้วนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับเอ่อน้องมีบุญมีผักอะไร
มีมะเขือเปราะแล้วก็ถั่วพูครับ
ไหนมะเขือเปราะเป็นยังไงครับ นี่ แล้วก็ถั่วพูนะ ไหนถั่วพูไหนถั่วพู
นี่ครับ
โอ้เก่งมาก ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกระเจี๊ยบกันก่อนนะ
ครับ
โอ้โห เอเดนนี่แข็งแรงมากไปถึงนู่นละ คือเราไม่ได้เรียกมานะ <coughs> ตอนนั้นน้องเดนเนี่ยมาด้วยตัวเองนะ ตามตุ่มมาต้อยๆเลย น้องเดน มาทางนี้ครับ ระวัง ระวังหมาก็ทางนี้เร็ว
เล่นครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพูนะพี่ มาเป็นน้าผมเนี่ยมาเช่าที่ไว้ตรงนี้นะ ก็มีกระเจี๊ยบด้วย กระเจี๊ยบเนี่ยออกดอก ออกลูกเนี่ยสวยมากเลยนะ นี่ นี่คือกระเจี๊ยบนะ
ครับ
มันจะมีรสชาติประมาณไหนครับ
เปรี้ยวๆครับ
สามารถทำแกงอะไรได้บ้างครับ
แกง
แกงอะไรแกงอะไร นึกนึกดีๆ
แกง
สามารถต้มเลยนะ
ต้มกระเจี๊ยบได้ครับ
ต้มกระเจี๊ยบได้ น้ำกระเจี๊ยบก็ได้ แกงกระเจี๊ยบก็จะมีใส่กะปิ
ครับ
เกลือชูรสนะ สดร้อนๆอร่อยนะ
ครับ
คู่กินคู่ผักน้ำพริกอร่อยมาก
ครับ
โห วันนี้หล่อจังเลย ทาแป้งพม่าหล่อมากเลย เดินกลัวหมาก็วิ่งมาเร็ว โอ้แข็งแรงมาก เจ้าเดน <laughs> ลุกขึ้นเร็ว ไม่เจ็บ ลุกขึ้น โอ้เจ้าเดนนี่ดื้อมากแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเก็บกระเจี๊ยบกันต่อนะ <laughs> ไป เราช่วยกันเก็บ เราจะได้ทำกับข้าวกันกินเนาะ นี่มีน้องสาวเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับผม นี่ตำน้ำพริกแล้วนะ โห น้ำพริกกะปินะ น่าทานมาก กะปิเป็นกะปิใต้นะคะผม นี่หอม
นี่ต้องเผาก่อนนะ
ต้องจริงๆต้องเผาก่อนถึงจะอร่อยกว่านี้นะ
อันนี้เผาไว้แล้ว
อืม
ต้องแช่นะต้องแช่ไปหนึ่ง
ไม่มาแม่ อ๋อมะมะเขือ
น้องมีบุญ
มะเขือ
เหงาไหม
ครับ
โอ้ยกล้องไม่กล้องเบลอมาก กล้องไม่โฟกัสนะ อืม นี่ ถือพี่ๆดูก่อนนะ นี่ครับพี่ๆไอ้ข้าวที่ผมบอกนะ นี่นะ เป็นข้าวเหนียวดำนะที่พี่หญิงใหญ่เนี่ย ปลูกเองกับมือนะ นี่ มันก็มีงาดำด้วยนะ ก็คือเอามาฝากแม่ผมนะ งาดำเนี่ยจะไม่เหมือนงาดำแถวบ้านผมนะ มันจะหอมมากเลยนะ เดี๋ยวถือก้อนพี่ก่อน น้องบีบุญถือก้อนพี่หน่อยนะ อ่านี่ โฟกัสแค่ตรงนี้นะ นี่พี่งาดำเนี่ย พี่หญิงใหญ่เนี่ยจะปลูกเองกับมือนะ ก็ถ้าคั่วเนี่ยจะหอมกว่าแถวบ้านนะนะคะผมเดี๋ยวแม่ผมเนี่ยจะนำไปปลูกไปหว่านดูนะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ นี่นะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำ อื้อหือหอมมาก นี่พี่ข้าวเหนียวดำมีไม่เยอะมากนะ นี่มีไม่เยอะมาก นี่มันจะประมาณนี้นะ พี่หญิงบอกว่าอร่อยมากยิ่งทำขนมข้าวเหนียวเนี่ยจะอร่อยมากๆนะ นี่ก็เอามาไม่เยอะมากนะคะผม เป็นข้าวเหนียวดำที่พี่หญิงใหญ่ปลูกเองนะอันนี้เดี๋ยวแม่ผมจะไปหว่านดูไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะคะผม ตอนนี้เนี่ย พี่หญิงเนี่ยก็อ่ากำลังทำกับข้าวนะกับ น้องสาวนะคะผมอยู่ฝั่งนู้นเลยส่วนเด็กๆเนี่ยก็นั่งรอกันนะจะกินข้าวกันนะคะผม นี่ แล้วก็น้องฟ้าสาย น้องฟ้าสายคะ นี่หิวข้าวยัง นี่โตเป็นสาวแล้วนะ พี่พี เอฟ ซี หลายท่านมากเลยนะที่เอ็นดูน้องฟ้าสายนะ นี่โอ้ นี่เลี้ยงหลานอยู่นะคะผม ก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมจะชวนน้องพัดมาด้วยนะแต่น้องพัดเนี่ยไปทำงานกับแม่นะวันนี้เป็นวันหยุดเรียนนะคะผมวันหยุด ก็เลยไปกับแม่ไปทำงานกับแม่ส่วนน้องข้าวโพดน้องข้าวโพดแล้วก็น้องมอสเนี่ยน้องมอสเนี่ยก็อ่า <coughs> ตอนนี้ไปทำงานกลุ่มกันนะคะผมกับน้องข้าวโพดสองคนนะ เด็กๆเนี่ยยังอยู่กับผมทุกคนนะมีข้าวโพด น้องมอสก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะคะผมแล้วก็ป้าเคเนี่ยก็สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะผม ก็เด็กๆที่ อ่าผมกลับมาเอากลับมาแบบอ่าเลี้ยงเป็น เรียกเรียกว่าไงอ่าน้องบุญธรรมเนี่ยก็ยังอยู่กับผมนะคะผมยังอยู่กับผมทุกคนก็ไม่ใช่ว่ามาอยู่แล้วแบบ จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรไม่ใช่นะคะผมก็อยู่กับผมก็ทำงานบ้านทำงานไร่อะไรพวกนี้ก็ช่วยผมนะก็ได้เงินส่วนนั้นเก็บมานะแล้วก็เอาไปใช้ในการเรียนนะคะผมผมก็ อ่าก็แบ่งเบาภาระกันไปนะคะผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะผม นี่มีน้องสาวเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับผม นี่ตำน้ำพริกแล้วนะโหน้ำพริกกะปินะ น่าทานมาก กะปิเป็นกะปิใต้นะคะผม นี่หอม
นี่ต้องเผาก่อน
ต้องจริงๆต้องเผาก่อนถึงจะอร่อยกว่านี้นะ
อันนี้เผาไว้แล้ว
อืม
ต้องแช่นะต้องแช่แบบนี้
ไม่มาแม่
นี่
อ๋อมะมะเขือ
น้องมีบุญ
ครับ
เหงาไหม
ที่ละปีละปี
โอ้ยกล้องไม่กล้องเบลอมากกล้องไม่โฟกัสนะ อืม นี่ ถือพี่ๆดูก่อนนะ นี่ครับพี่ๆไอ้ข้าวที่ผมบอกนะ นี่นะเป็นข้าวเหนียวดำนะที่พี่หญิงใหญ่เนี่ย ปลูกเองกับมือนะ นี่ มันก็มีงาดำด้วยนะ ก็คือเอามาฝากแม่ผมนะ
พอใหญ่ไม่เที่ยวป่ะ
งาดำเนี่ยจะไม่เหมือนงาดำแถวบ้านผมนะ มันจะหอมมากเลยนะ เดี๋ยวถือก้อนพี่ก่อน
คุณชอบสมบูรณ์
น้องบิวุ้นถือก้อนพี่หน่อยนะ อ่านี่ โฟกัสแค่ตรงนี้นะ นี่พี่งาดำเนี่ย พี่หญิงใหญ่เนี่ยจะปลูกเองกับมือนะ ก็ถ้าคั่วเนี่ยจะหอมกว่าแถวบ้านแล้วนะคะผมเดี๋ยวแม่ผมเนี่ยจะนำไปปลูกไปหว่านดูนะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ นี่นะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำ อือหือหอมมาก นี่พี่ข้าวเหนียวดำมีไม่เยอะมากนะ นี่มีไม่เยอะมาก นี่ไม่จะประมาณนี้นะ
这个太烫了。
พี่หญิงบอกว่าอร่อยมากยิ่งทำขนมข้าวเหนียวเนี่ยจะอร่อยมากๆนะ นี่ก็เอามาไม่เยอะมากนะคะผม เป็นข้าวเหนียวดำที่พี่หญิงใหญ่ปลูกเองนะอันนี้เดี๋ยวแม่ผมจะไปหว่านดูไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เนี่ย พี่หญิงเนี่ยก็อ่ากำลังทำกับข้าวนะกับ น้องสาวนะคะผมอยู่ฝั่งนู้นเลยส่วนเด็กๆเนี่ยก็นั่งรอกันนะจะกินข้าวกันนะคะผม นี่
เฮ้ยเรามาเจอกัน
ก็ น้องฟ้าสาย น้องฟ้าสายคะ นี่หิวข้าวยัง นี่โตเป็นสาวแล้วนะ พี่พี เอฟ ซี หลายท่านมากนะที่เอ็นดูน้องฟ้าสายนะ นี่โอ้ นี่เลี้ยงหลานอยู่นะคะผม ก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมจะชวนน้องพัดมาด้วยนะแต่น้องพัดเนี่ยไปทำงานกับแม่นะวันนี้เป็นวันหยุดเรียนนะคะผมวันหยุด ก็เลยไปกับแม่ไปทำงานกับแม่ส่วนน้องข้าวโพดน้องข้าวโพดแล้วก็น้องมอสเนี่ยน้องมอสเนี่ยก็อ่า <coughs> ตอนนี้ไปทำงานกลุ่มกันนะคะผมกับน้องข้าวโพดสองคนนะ เด็กๆเนี่ยยังอยู่กับผมทุกคนนะมีข้าวโพด น้องมอสก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะคะผมแล้วก็ป้าเคเนี่ยก็สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะผม ก็เด็กๆที่ อ่าผมกลับมาเอากลับมาแบบอ่าเลี้ยงเป็น เรียกเรียกว่าไงอ่าน้องบุญธรรมเนี่ยก็ยังอยู่กับผมนะครับผมยังอยู่กับผมทุกคนก็ไม่ใช่ว่ามาอยู่แล้วแบบ จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรไม่ใช่นะครับผมก็อยู่กับผมก็ทำงานบ้านทำงานไร่อะไรพวกนี้ก็ช่วยผมนะก็ได้เงินส่วนนั้นเก็บมานะแล้วก็เอาไปใช้ในการเรียนนะครับผมผมก็ อ่าก็แบ่งเบาภาระกันไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
宝宝，
ตอนนี้ข้าวไม่พอนะทุกคน
เออ
น้องฟ้าใสเนี่ยก็กำลังหุงข้าวใหม่อยู่นะนู่นเลย
哎呀，พูดสามาเดี๋ยว
แล้วก็กับข้าวเรา มีน้ำพริกกะปินะครับผมแล้วก็
ผู้ชายประมาณนี้ที่ดู
มีมาม่า ใส่อ่ากระเจี๊ยบนะ
มีเนี่ยลองอะไรเนี่ย
สดร้อนๆนะครับผมแล้วก็มีแกงหมูนี่ ก็มีผักต่างๆนะครับผมส่วนพี่หญิงเนี่ยพี่หญิงเนี่ยไม่กินนะเพราะพี่หญิงเนี่ยกินข้าวมาแล้วนะเขาไม่ค่อยหิวด้วยนะครับผม
เฮ้ย นี่นี่ เอาไป ก็ดูน้อง
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
เออเนี่ยที่เนี่ย
<laughs> นี่ก็ล้างมือกันเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวลูกที่ขวาอยู่มั้ย
ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลยนะครับผม
เออเนี่ยแล้วน้องก็เลย
ฟ้าใสกินข้าวเสร็จยัง
อย่าง
ยังยังข้าวไม่พอนะผมเองก็เพิ่งกลับมานะเพราะว่าผมไปซื้อน้ำกลับมานะครับผม นี่
เรื่องนะเรื่อง
ใส่ประมาณไหน
เดี๋ยวลงก่อน
ใส่อีกนิดนึงข้าวน้ำใส่อีกนิดนึง ต้องรอก่อนนะครับผมข้าวไม่พอนะวันนี้กับข้าวอร่อยนะ พอ พอละเดี๋ยวมันแฉะ กินเยอะๆนะ
โย่
มีบุญเดี๋ยววันนี้เราทำงานกันนะ
ครับ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกินข้าวก็รอข้าวกันก่อนนะตอนนี้เที่ยงนะ ก็เดี๋ยวบ่ายๆนะเก็บแตงกันนะครับผมดูเด็กๆดื้อมาก
ชอบ
โอ้โหดื้อ ดูดูแมนแมน ลูกใครไม่รู้นะ ซิ่งแต่เด็กเลยนะครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปเก็บแตงกันตอนบ่ายๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะครับผม ไป
你不想什么？啊，你来，啊啊，让你啊，弄不？
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะพี่ๆแล้วก็พักผ่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็พักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้เด็กๆนะก็กำลังไล่เก็บแตงกันอยู่นะ นี่ มีฟ้าใสแล้วก็มีบุญนะครับ มีบุญครับเก็บเป็นไหมครับ
เป็นครับ
นี่มีบุญมีมีบุญต้องเก็บฝั่งนี้นะมันพี่ฟ้าใสเก็บฝั่งนี้มีบุญต้องเก็บตรงนี้ เก็บเก็บตรงนี้นะสองฝั่งนี้ ไหนดูซิ โอ้พอเก่งมากเก่งมาก น้องฟ้าสายนี่ไอ้ลูกนั้นน่ะอ่อนไปนะไม่ได้ มันไม่ได้ลูกเนี้ยได้เนี่ยเก็บได้เลย ไหนลองดูซิไหนโชว์หน่อย เก่งมากดูซ้ายขวานะเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บฝั่งนี้นะ มีบุญไหนดูซิดูฝั่งนั้นของมีบุญหน่อย โอเค แต่นี้อ่อนไปหน่อยนะ
ครับ
เจอไหมยังไม่เต็มที่ พอได้พอได้เก่งกว่าฟ้าใสเยอะ ดูซ้ายขวานะ วันนี้เอาแตงไปกินนะ พี่บ่ะ พี่บ่ะพี่บ่ะ อันนี้ยังไม่ได้นะอ่อนเกิน วันนี้เอาแตงไปกินกับพี่หยวกนะคะ
ครับ
เออ ฟ้าสาย
ไม่ไปก่อน
ไหนอ๋อ
ลงคุณบ้าแล้วพี่ไปก่อน
อ๋อลูกนั้นได้ได้ เดี๋ยวพี่เข้าลองฝั่งนี้นะ
ครับ
คอยดูด้วยนะ ไหนดูมาเรื่อยๆเลย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมนะก็จะ ไล่เก็บแตงตอนนี้ราคาแตงเนี่ยพอได้อยู่นะคะผมตกกิโลละยี่สิบบาทนะถ้าเป็นแตงดีนะคะผมถ้าแตงรองเนี่ยก็กิโลละสิบบาทนะคะผม แต่รอบนี้แตงเนี่ยขึ้นไม่ค่อยสวยเหมือนรอบก่อนนะพี่ๆรอบก่อนนะที่ปลูกเนี่ยขึ้นสวยแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะแต่วันนี้เออแต่รอบนี้เนี่ยขึ้นไม่ค่อยสวยแต่ว่าราคาก็ดีนะครับผม ใบมันจะออกเหลืองๆยังไงไม่รู้เนาะ คล้ายๆสนิมเลยพี่ๆ แต่ <coughs> ก็บวกกับสภาพอากาศด้วยหรือเปล่าไม่รู้อากาศหนาวนะเมื่อวานเนี่ยหนาวถึงสิบสามองศานะสวนผึ้งบ้านเรานะคะผม อากาศหนาวแล้วก็วันนี้เนี่ย ดูเหมือนฝนจะตกเหมือนพายุจะเข้านะพี่ๆเจอไหมรอบๆนี่นะ เหมือนฝนจะตกเลย ไม่รู้พายุจะเข้าหรือเปล่านะครับผม มาเดี๋ยวเรามาช่วยน้องๆเนี่ยเก็บแตงกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับก็เก็บแตงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่น้องๆเนี่ยให้กลับบ้านก่อนนะมี อ่าน้องฟ้าใสเนี่ยก็ป้าแม่เนี่ยมารับกลับไปแล้วนะเหลือแค่อ่าน้องมีบุญเนี่ยน้องมีบุญก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมนะกลับไปก่อนละเพราะว่าแดดกำลังออกนะก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะผมก็เลยให้พักกลับไปที่บ้านก่อนก็เก็บแตงเสร็จแล้วนะคะผม น้องมีบุญก็ได้เก็บผักไปด้วยนะมีแตงกวาแล้วก็มีพริกหยวกนะก็มีมะละกอสุกไปฝากแม่วาสนาด้วยนะพอเย็นเนี่ยแม่อ่ามีบุญเนี่ยไม่ได้นอนที่นี่นะมีบุญเนี่ยกลับไปอย่างถ้ำนะไปหาแม่นะคะผม นี่แตงที่เราเก็บได้นะ รอบแรกก็จะสวยอยู่นะทุกคนแต่ก็อาจจะไม่สวยมากเหมือนรอบแรกที่เอ่อเคยปลูกมานะ นี่ เดี๋ยวประมาณสักตีสี่เนี่ยต้องลุกมาอัดแตงอีกนะครับผม นี่เก็บไว้ วันนี้เก็บถือว่าไวนะเพราะเก็บทั้งหมดอ่าสามสี่คนนะคนเก็บเยอะก็เลยเสร็จไวนะเสร็จตอนนี้เสร็จประมาณบ่ายสองนะทุกคนนี่ เราเหลือตรงนี้ตะเข่งหนึ่ง อันนี้ได้จะได้กี่โลนะแม่ กองนี้
สามร้อยกว่าหลวง
สามร้อยกิโลได้นะคะผมแตงช่วงนี้ก็ราคาพอไปได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวตอนตีสี่เนี่ยเราต้องอ่าตื่นมาอัดแตงนะคะผม
เหลือแค่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคลิปนี้ก็ชิวๆธรรมชาติธรรมชาตินะอยู่ไร่กินอยู่กับไร่นะแล้วก็เก็บแตงเก็บผักอะไรพวกนี้พี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะวันนี้ไม่ได้เข้าป่านะก็ชิวๆทำไร่ทำสวนนะคะผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผมสวัสดีครับ